สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโอกาสในหุ้นกลุ่มสุขภาพและการแพทย์นะครับ คือจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยบทความหุ้นกลุ่มสุขภาพและการแพทย์น่าสนใจทีเดียว ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพสูง แต่ ก็มีความซับซ้อนอยู่พอสมควรเลยนะครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจภาพรวม ผู้เล่นหลักๆ มีใครบ้าง แล้วก็ปัจจัยอะไรที่ทำให้กลุ่มนี้น่าสนใจ หรือ ที่ว่าซับซ้อนมันเป็นยังไงกันแน่ โดยเฉพาะเรื่องศักยภาพการเติบโตที่มาจาก Megatrends อย่างสังคมผู้สูงอายุ หรือว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแพทย์ใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่า ถ้าเริ่มจากกลุ่มบริษัทยาใหญ่ๆ ก่อนเลยนะครับ ข้อมูลก็ชี้ไปหลายชื่อเหมือนกันนะ อย่าง Eli Lilly หรือ Novo Nordisk นี่ก็เด่นเรื่องยาเบาหวานลดน้ำหนักเนาะ แล้วก็มีJohnson Johnson AstraZeneca ที่ดูจะครอบคลุมหลายด้านหน่อย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
แล้วก็ยังมี Merck ที่เด่นเรื่องมะเร็ง Keytruda หรือ Pfizer ที่คนคุ้นเคยจากวัคซีน
ค่ะค่ะ กลุ่มนี้ถือเป็นเสาหลักของอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้นะคะ จุดแข็งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องการลงทุนวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ที่สูงมาก คือเขาต้องใช้เงินมหาศาลเพื่อคิดค้นยาตัวใหม่ๆออกมา แล้วไปมีเครือข่ายการขายทั่วโลกด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องสิทธิบัตรยาค่ะ
อ๋อ สิทธิบัตร
ค่ะ มันเหมือนเป็นเกราะคุ้มกันสร้างรายได้มหาศาลก็จริง แต่พอสิทธิบัตรหมดอายุลงเมื่อไหร่เนี่ย คู่แข่งก็พร้อมจะเข้ามาทันทีเลย มันก็เลยทำให้บริษัทพวกนี้ต้อง วิ่งหายาตัวใหม่หรือ the next big thing อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เติบโตต่อไปได้ท่ามกลางการแข่งขันที่สูงอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืมหือ น่าคิดเลยครับ คือเหมือนว่าต้องสร้างนวัตกรรมตลอดเวลาเลยเนาะ และอย่างความแตกต่างระหว่างบริษัทที่กระจายความเสี่ยงเยอะๆ อย่าง J&J กับบริษัทที่พุ่งเป้าไปที่เทคโนโลยีเดียวอย่างโมเดอร์นาตอนช่วงแรกๆเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรที่น่าพิจารณาเป็นพิเศษไหมครับ แล้วนอกจากกลุ่มยามีกลุ่มอื่นใน healthcare ที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ กลุ่ม Healthcare นี้จริงๆ กว้างมากเลยนะคะ ถ้าเรามองไปที่ฝั่งเทคโนโลยี ข้อมูลก็พูดถึงอย่างIntuitive Surgical ที่ทำหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด Da Vinci ที่ดังๆอะค่ะ
อ๋อ ครับครับหุ่นยนต์ผ่าตัด
ค่ะ หรืออย่าง Thermo Fisher ที่ทำพวกเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในห้องแลบในงานวิจัย แล้วก็ยังมีกลุ่มที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วย เช่น Hims and Hers ที่ทำ Telehealth ให้คำปรึกษาทางไกล
Telehealth นี่ก็มาแรงนะครับช่วงหลัง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอย่าง Transmedics ที่ทำเทคโนโลยีเกี่ยวกับการขนส่งอวัยวะสำหรับการปลูกถ่าย อันนี้ก็เฉพาะทางมาก
ๆ โห จากยาไปหุ่นยนต์ ไป Telehealth มีกระทั่งเรื่องปลูกถ่ายอวัยวะ คือแบบ มันหลากหลายมากจริง ๆ นะครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจจริง ๆ และปัจจัยร่วมๆที่นักลงทุนควรจะมองเวลาดูบริษัทที่ต่างกันขนาดนี้ มันคืออะไรบ้างครับ
คือถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นเลยว่าเทคโนโลยีกำลังเข้ามาเปลี่ยนวิธีการดูแลสุขภาพจริง ๆ อย่างหุ่นยนต์ก็ช่วยให้การผ่าตัดแม่นยำขึ้น ปลอดภัยขึ้น telehealth ก็ช่วยให้คนเข้าถึงหมอได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หรือแม้แต่อุปกรณ์ติดตามสุขภาพส่วนบุคคล อย่างเครื่องวัดระดับน้ำตาลต่อเนื่องของ Dexcom หรือ Abbott เนี่ยค่ะ ก็ช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานจัดการโรคตัวเองได้ดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อครับ พวก wearable เนาะ
ใช่ค่ะ อะไรทำนองนั้นค่ะ สิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนประสบการณ์ของผู้ป่วย แล้วก็เปิดโอกาสการลงทุนใหม่ๆ ที่มันสอดคล้องกับ megatrends ที่เราคุยกันตอนต้นทั้งเรื่องสังคมสูงวัย แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีค่ะ
ระเบียบต่างๆ ที่ค่อนข้างเข้มงวด 3 เรื่องสิทธิบัตรที่เป็นทั้งดาบสองคม 4 การแข่งขันที่สูงมากอยู่แล้ว และ 5 อิทธิพลของ Megatrends ที่ว่ามา แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงในมุมมองของนักลงทุนครับ ควรจะมองภาพรวมตรงนี้ยังไงดี
ถูกต้องเลยค่ะ
ปัจจัยพวกนี้ส่งผลโดยตรงมาก
R&D สูงก็คือโอกาสในการเติบโต แต่ก็เสี่ยงสูงเหมือนกันถ้าเกิดยาที่พัฒนาไม่สำเร็จขึ้นมา กฎระเบียบต่างๆ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการเข้าตลาด แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเกราะป้องกันคู่แข่งรายใหม่ได้เหมือนกันนะคะ
โอ้ จริงด้วยครับ
ค่ะ ส่วนสิทธิบัตรพอหมดอายุรายได้ก็อาจจะหายไปเยอะเลย คู่แข่งเข้ามาแชร์ตลาด ส่วน Megatrends เนี่ยก็เป็นเหมือนลมส่งในระยะยาว นี่ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเลยค่ะว่า แล้วนักลงทุนจะประเมินหรือชั่งน้ำหนักปัจจัยเหล่านี้ในแต่ละบริษัทที่สนใจได้ยังไง การต้องไปเจาะเรื่องข้อมูลเฉพาะของแต่ละบริษัททั้งเรื่องการเงิน กลยุทธ์ ความเสี่ยงต่างๆ เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆจริง ๆ ค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในกลุ่มที่มันซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ สรุปแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้คุยกันถึงภาพรวมของบริษัทในกลุ่มสุขภาพ ตั้งแต่บริษัทยายักษ์ใหญ่ ไปจนถึงบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพ หรือบริษัทที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาปรับเปลี่ยนบริการสุขภาพ รวมถึงปัจจัยสำคัญสำคัญที่ต้องพิจารณาเวลาจะลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ แต่มีมุมหนึ่งที่ น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็อยากจะชวนให้คิดต่อนะคะว่า นอกเหนือเรื่องผลประกอบการหรือการเติบโตของแต่ละบริษัทแล้วเนี่ย การบูรณาการการหรือว่าการที่ส่วนต่างๆ ในระบบนิเวศสุขภาพ ทั้งยาอุปกรณ์ บริการเทคโนโลยี มันทำงานเชื่อมโยงกันมากขึ้นในอนาคตเนี่ย มันจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยไปเลย แล้วก็อาจจะสร้างโมเดลธุรกิจหรือโอกาสการลงทุนในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงหรือยังไม่ได้พูดถึงกันในวันนี้ได้ยังไงบ้างอันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ